ตัณหาเป็นเครื่องผูก ตัณหาก็ได้แก่ความกำหนัด ความยินดี ความเพลิน ความพอใจ ความอยาก เป็นเครื่องผูก เปรียบเหมือนเชือกอยู่ห้าเส้น ผูกระหว่างสัตว์ ที่อยู่ในสังสารวัฏกับขันธ์ห้า เข้าด้วยกัน และมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นระหว่างสัตว์ ที่อยู่ในสังสารวัฏกับสิ่งหนึ่ง ที่อยู่นอกสังสารวัฏนี่คือเหตุของการเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารวัฏก็คือการท่องเที่ยวของพลังงานผู้ไม่ตาย พุทธองค์ก็ได้กล่าวไว้ว่า สัตว์ผู้ไม่ตายได้ท่องเที่ยวอยู่ในสามผืนนา โดยหาทางกลับออกไปจากสังสารวัฏนานแสนนาน ใช้เวลาเขียนเป็นตัวเลข ไม่สามารถที่จะเขียนได้ว่าเป็นจำนวนเป็นปี กี่ปีไม่รู้จบนะครับ และพุทธองค์ก็ยังมีพระสูตรที่บัญญัติไว้ว่า ผู้ที่จะเกิดเป็นมนุษย์และเทวดา ชั้นกามภพในผืนนาเลว หรือเกิดเป็นมนุษย์ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เท่ากับเศษดินที่ติดปลายเล็บของพุทธองค์ที่ใช้นิ้วเกี่ยหรือเขี่ยดินขึ้นมา มีเศษดินที่ติดที่ปลายเล็บ นั่นคือปริมาณและโอกาส ที่จะเกิดเป็นมนุษย์ และเทวดากามภพ ในผืนนาเลว ส่วนดิน ในมหาปัตตภีหรือดินในโลกทั้งใบ นั่นคือปริมาณและโอกาส ที่จะไปเกิดหรืออุบัติในทุคติวิบากนรก ในผืนนาเลว นั่นก็คือ ต่ำสุดก็คือสัตว์นรก สูงขึ้นมาก็คือสัตว์เดรัจฉาน และสูงขึ้นมา เปรต ติดกับ มนุษย์ และเวลา ที่ใช้อยู่ในทุคติวิบากนรก ก็เป็นเวลา นาน